พอเหอะเสียเวลา พอเหอะน้องเอาไว้ เดี๋ยวอยากจดมากมาจดตามทีหลังแล้วกันนะ เหมือนที่พูดบทแรกไม่สอนนะครับเรื่องความรู้ทั่วไปคอมพิวเตอร์ชิปเล็กเท่าฟันมดอะไรเงี้ย ไม่เอารูปฟันรู้ว่าในรูปชิปว่ามดมีฟันกี่ซี่ก็ไม่เอา ก็ส่วนใหญ่คำถามก็จะเป็นคำถามกว้างๆอะครับแล้วก็เป็นคำถามที่แบบ โดยปกติมันจะเป็น choice นะ กี่ปีกี่ปีมาก็ choice ถ้า ปีนี้พี่คาดว่ายังเป็น choice อยู่ ส่วนใหญ่ choice มันจะประมาณอ่านแล้วจะตอบได้อะ ข้อที่ถูกมันมักจะแตกต่างกับข้อที่ผิดอย่างเห็นได้ชัดอะ ก็ไม่ต้องซีเรียสมากละกัน อย่างแบบปีพี่สอบก็แบบถาม floppy disk ในห้องคอมเนี่ยมีความจุเท่าไหร่ อย่างเงี้ย ก็เป็นความรู้ทั่วไปอย่าโดนโจทย์หลอกโจทย์เขาถาม floppy disk ไม่ได้ถาม hard disk โอเคป่ะ floppy disk มันก็ความจุเท่ากันหมดไม่ว่าจะที่ไหนอะครับ หรือว่าไม่มีใครไม่รู้ โอ้ เอาพอหมดเวลาแล้วนานไปแล้วนานไปแล้วเดี๋ยวอยากจดมาตามทีหลังแล้วกันโอเคป่ะ <coughs> พี่ก็มาสอน <coughs> เริ่มจากการเขียนโปรแกรมเลย เนื้อหามันอาจจะ เนื้อหาพี่อ่ะมันจะกระโดดไปกระโดดมานะ สิ่งที่พี่สอนวันนี้จะเป็น basic มากๆเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมอ่ะว่าเวลาเขียนโปรแกรมเราต้องรู้อะไรบ้าง ก็ <coughs> ทุกอย่างทุกเรื่องทุกเรื่องมันจะเกี่ยวเนื่องกับกันหมดมันจะเชื่อมโยงกับกันหมดพี่เลยสอนไปเรื่องๆไม่ได้พี่จะสอนเรื่องนึงแล้วก็กระโดดไปเรื่องนี้แล้วก็อาจจะกลับมาใหม่ อะไรก็ว่าไปตามให้ทันละกัน ไม่มี สงสัยรีบถามอย่าปล่อยให้มันผ่านเลยไปคิดซะว่าเพื่อนเพื่อนคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนเราอ่ะรีบถามซะเพื่อนเขาจะได้รู้ด้วยเหมือนกัน อ่ะ ก็ มาเริ่มการเขียนโปรแกรมเลยละกัน ตามปกติอ่ะ ถ้าน้องเห็นโจทย์มาแล้วบอกว่าจงเขียนโปรแกรมเมื่อไหร่ แค่ว่าจงเขียนโปรแกรมนะ สิ่งที่เราต้องเขียนตอบลงไปคือตั้งแต่ import พวกนี้น้องต้องออกมาให้หมด อันนี้เป็นข้อตกลงผู้เขียนโปรแกรมพวกนี้ต้องออกมาให้หมด ตอนน้องทำแลบน้องจะเห็นว่าเวลาสั่งมันปุ๊บมันจะมีมาให้ใช่ไหม ในแลบแต่ว่าในข้อสอบจะไม่มีมาให้น้องต้องเขียนเอง โอเคป่ะ ก็ import เว้นวรรค jlab.jlab.io ปุ๊บว่าไป พี่พูดไว้ก่อนแล้วกันว่า Java เป็นภาษาที่ มีระบบเรียกว่า case sensitive คือมันจะมองว่าตัวเล็กกับตัวใหญ่ไม่เหมือนกัน โอเคป่ะ พี่บอกให้เขียนอย่างนี้แต่ถ้าเกิดน้องเปลี่ยนตัวนี้เป็น J ตัวเล็กปุ๊บ Java มันจะอ่านไม่รู้เรื่อง ตัวใหญ่ตัวเล็กต้องเหมือนเป๊ะ ห้ามไปเปลี่ยนแปลงมันเด็ดขาด ถ้าพี่บอกให้เขียนพวกนี้ต้องออกมา โอเค Public class public static void main string แล้วก็อันนี้เขียนไม่ชัด แล้วก็ไอ้เครื่องหมายอ่ะ เดี๋ยวลองไปเปิดดูก็ได้มันมีอยู่แล้วล่ะ เวลาเขียนโปรแกรมเราต้องตั้งชื่อโปรแกรมเป็นชื่อคลาสถูกไหมครับ <coughs> ชื่อคลาสเราจะใส่ไว้ตรงนี้ถูกป่ะ ถ้าเกิดน้องจำได้ การตั้งชื่อเนี่ย ข้อตกลงอย่างแรกในการเขียนโปรแกรมเรื่องการตั้งชื่อ ถ้าพี่พูดถึงการตั้งชื่อไม่ว่าจะเป็นการตั้งชื่ออะไรก็ตาม ชื่อตัวแปรชื่อคลาสหรือชื่ออื่นๆที่เราตั้งชื่อเองมันจะมีกฎอยู่ว่า ชื่อที่น้องตั้งเนี่ย ต้องประกอบด้วย ตัวอักษร A ถึง Z เห็นป่ะเล็กไปไหม ประกอบด้วย A ถึง Z A ใหญ่ Z ใหญ่ A เล็ก Z เล็ก ตัวเลข แล้วก็เครื่องหมายพิเศษคือ underscore ที่เป็นขีดข้างล่างแล้วก็ dollar sign สัญลักษณ์พวกนี้เอามาใช้ตั้งชื่อได้ ตั้งชื่อได้ มันมีข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาตัวเลขมานำหน้าชื่อ แค่นั้น น้องจะตั้งชื่อว่า อะไรก็ได้ เทม ตั้งชื่อว่า eng underscore แล้วก็ 463 นี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิด 9 9G อะไรอย่างเงี้ยที่มีเลขขึ้นต้นห้ามที่เหลือขึ้นต้นได้หมด ในการตั้งชื่อทุกอย่าง นะครับ ตามกฎนี้คือต้องประกอบด้วยพวกนี้ นี่กฎแรก และห้ามซ้ำกับ คำที่ Java มันรู้จักอยู่แล้ว พวก เขาจะเรียกว่า reserve word พวกอะไรพวก int ไอ้พวก public import อย่างเงี้ย พวกที่ Java มันรู้จักอยู่แล้วห้ามตั้งเป็นชื่อซ้ำกับมัน ไม่งั้น Java จะสับสน แล้วน้องก็อาจจะต้องแก้โปรแกรม กันโดยที่ไม่รู้สาเหตุ ก็เหมือนที่พี่พูดว่าการตั้งชื่อมันเป็น case sensitive ใช่ไหม สองตัวเนี้ยมันจะมองต่างกัน อันนี้ e ใหญ่ อันนี้ e เล็ก โอเคป่ะ Java มันจะรู้ว่าไอ้สองตัวนี้มันคนละตัวไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับ ถ้าน้องใครเคยเรียนภาษาอย่างอื่นมา บางภาษามันจะมองเห็นไงว่าเหมือนกัน แต่ภาษา Java ถือว่าเป็นคนละตัว โอเค การตั้งชื่อผ่าน มีใครสงสัยไหม ไม่มี จบ การตั้งชื่อทุกอย่างตั้งชื่ออย่างนี้หมด แล้วก็ว่าไป public static void main string จึ๊บไอ้ตรงนี้นะ ไม่ต้องมาถามพี่นะครับ คือถามข้างนอกได้ อย่าถามนะที่นี้ พี่ไม่ขอตอบเพราะพี่ตอบไปแล้ว 90%ที่ฟังพี่แล้วจะไม่รู้เรื่อง โอเคนะ อย่าถามว่ามันมีไปทำอะไร ก็เขียนไปแหละดีละ แล้วก็อันนี้เป็นวงเล็บเปิด ปีกกาเปิด ทุกอย่างโปรแกรม ที่น้องเขียนตอนนี้น้องจะเขียนอยู่ในช่วงถึงตรงนี้ถึงตรงนี้ อยู่ในส่วนนี้เท่านั้นแหละอย่าไปเขียนที่อื่น เขียนที่อื่นก็รันไม่ผ่าน โอเค ก็ มาดูคำสั่งง่ายๆเกี่ยวกับ Java อย่างแรกก็คือ คำสั่งในการแสดงผลลัพธ์ออกมา Java เนี่ยเวลาทำงานเนี่ยมันจะทำงาน ไล่ ไล่บรรทัดไป มันเริ่ม เวลารันโปรแกรมอะไรก็ตามนะมันจะเริ่มจากบรรทัดแรก ที่ต่อจากไอ้ public static void main มันจะเริ่มบรรทัดแรก มันก็จะทำงานไล่ๆไปทำงานไล่จากบรรทัดแรกบรรทัดสุดท้าย และทำในบรรทัดเดียวกันทำงานจากซ้ายไปขวา โอเคเข้าใจ คำสั่งแรกง่ายๆคือที่น้องใช้กันจน ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วคือ system.out.print line กับ system มองเห็นปะ เห็นไหมอะ ไม่เห็นก็ท้วงเอาแล้วกันครับ อ่านไม่ออกก็ โอเคไม่รู้จะแก้ไงเหมือนกันอ่านไม่ออกเนี่ย ก็ system.out.println กับ system.out.print ถ้าเกิดคนที่ทำแลบมันก็จะเห็นแบบใช้จนท่องได้ขึ้นสมองแล้วอ่ะก็คือเป็นคำสั่ง เอาสิ่งที่อยู่ในเนี้ย ออกไปแสดง ถ้ามันเป็น string ถ้ามันเป็นไอ ทุกอย่างที่มันมีล้อมรอบด้วยไอฟันหนูเนี่ย มันจะเอาในเนี้ยออกไปแสดงเหมือนเป๊ะ นึกภาพออกใช่ไหมเคยทำแลบกันมานี่ ถ้าเป็นตัวแปรปุ๊บก็จะเอาค่าที่ตัวแปรเก็บอยู่ไปขึ้นหน้าจอให้ดู โอเคผ่านนะครับ นี่คำสั่งง่ายๆ